สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม MAYU799 ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้ก็จะเป็นการดูแบบทั่วไปนะของคนทั้ง 7 วัน ในสถานการณ์การงานการเงิน อาจจะมีความรักเข้ามาบ้าง แล้วก็เรื่องสุขภาพ เราจะเน้นเรื่องงานกับเงินนะคะ สำหรับการดูแบบทั่วไป แต่ว่าเราก็จะมีการทำนายแบบรายเดือนให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการทำนายเนี่ยอย่าซีเรียสกับการดูนะคะ บางเรื่องราวทำให้เราไม่สบายใจ เราก็คอยตั้งรับกับมันแล้วก็แก้ไข บางเรื่องราวที่ทำให้เรามีความสุขนะเราก็ เสริมดวงตัวเองให้มีความสุขให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไป โดยการทำบุญทานศีลภาวนานี่แหละค่ะ นะคะ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้ตัวเองจะได้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไป นะคะ เรื่องราวที่มันดีก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป เรื่องราวที่มันมีปัญหามันอาจจะเบาๆลงหรือไม่เกิดเลยก็ได้นะคะ คราวนี้เราก็จะมาเริ่มดูดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสถานการณ์ทั่วไปคาดการณ์นะคะ คาดการณ์ปี 2565 นะ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ คนวันอาทิตย์นะในดวงสถานการณ์ปีหน้าเนี่ยนะมีเรื่องราวอะไรมากมายที่คุณเตรียมที่จะจัดการ มีการวางแผนงาน มีการจัดการอะไรหลายๆอย่าง มีความพร้อมที่จะจัดการกับ สถานการณ์ในปีหน้าเนี่ยนะเหมือนกับเตรียมไว้เยอะแยะมากมาย แต่ก็ยังไม่มีผลอะไรหรอกก็คือการเตรียมการของคุณ นะคะแม้กระทั่งเรื่องงานเนี่ยนะบางท่านมองเหมือนกับว่ารองานใหม่ หรือรอผลสอบก็ได้ หรือบางท่านรอที่จะได้ไปอยู่ที่ไหน หรือรอว่า เมื่อไหร่จะเรียกอะไรประมาณนี้นะแต่ก็ต้องรอคอยไป นะ ถ้าการรอคอยแบบมีเป้าหมายเนี่ยนะการรอคอยมีความหวังอาจจะเป็นช่วง กลางๆปีนู่นนะ ในเรื่องของงานแต่งานที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ย มันอาจจะนิ่งๆหรือการลงทุนหรือกิจการอะไรก็ตามนะคุณรอโอกาสที่จะมีอะไรหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นนะ รอโอกาสที่จะกระเตื้องขึ้นในลักษณะของงานหรือการลงทุน นะหรือการกิจการที่ทำอยู่แล้วเนี่ย นะคุณก็ เตรียมที่จะวางแผนพัฒนาในองค์กรของคุณนะให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะถึงแม้ว่าในปีหน้าในเช้าวันอาทิตย์เนี่ย คุณต้อง มีการแบบคุณต้องควบคุมอารมณ์หน่อยนะ ปีหน้าอย่าเพิ่งใจร้อน ให้มันค่อยเป็นค่อยไปนะจริงๆใจเนี่ยอารมณ์เนี่ยมันชัดเจนมากนะชาววันอาทิตย์เนี่ย บางอย่างการโมโหของเราก็จะชัดออกมาเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันชัดเจนของชาววันอาทิตย์ในบางเรื่องเราคุณก็เก็บไปก่อน นะคะ ปีหน้านี่คุณต้องมองการไกลนะอะไรเขาเรียกว่าคุณ อะไรที่มันดีๆเนี่ย นะคะสร้างสรรค์นะอะไรที่มันเป็นเรื่องราวที่เป็นทุกข์ก็เก็บไว้ในใจก่อนอย่าเพิ่งแสดงอะไรออกมามากนัก นะคะ ชาววันอาทิตย์นี่ต้องหนักแน่นหน่อยนะกับการลงทุนหรือการงานในปีหน้าเนี่ยบางอย่างมีการยกเลิกนะหรืองานที่คุณติดต่อไว้เนี่ยหรือเตรียมที่จะทำเนี่ย มีการยกเลิกหรืองานบางทีคุณมีงานหลายอย่างเนี่ยคุณไม่รู้คุณจะเลือกงานไหนเพราะฉะนั้นคุณต้องตัดสินใจให้แน่วแน่นะคะที่จะตัดสินใจในงานที่คุณจะทำนะแล้วคุณจะทำไปด้วยดีนะคะคุณอย่าโลเลในเรื่องของงาน งานใหม่บางท่านนี่อาจจะ งานที่หวังอาจจะถูกยกเลิกด้วยตัวคุณเองหรือด้วยระบบ หรือด้วยสถานการณ์ต่างๆก็ตาม อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้อง หนักแน่นใจเย็นคุณมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาอยู่ โดยเฉพาะคนที่จะลงทุนใหม่เนี่ยนะกิจการใหม่เนี่ย คุณอาจจะไปได้ดีอยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะมีบ้าง ที่ทำให้คุณเป็นกังวลหรือเหน็ดเหนื่อยกับมัน นะแต่ถือว่าสามารถที่จะลงทุนได้ดีนะคะ แม้กระทั่ง คนที่ลงทุนในระดับ ไหนก็ตามสามารถลงทุนใหม่ได้ดีอยู่นะคะแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไป แต่คนที่ลงทุนอยู่แล้วต้องอดทนหรือบางท่านอาจจะ เปลี่ยนนะ หรือว่ามันนิ่งเปลี่ยนงานเปลี่ยน ลองมาทำอันนี้ดูซิเป็นอย่างไรอันนี้มันเงียบมันเหงามันขาดทุน ลองมาทำอันนี้ดูซิ มันก็ดีไปแต่ว่างานเก่าของคุณคุณก็อย่าทิ้งค่อยๆใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะ ส่วนเงินนะเงินก็พอหมุนไปได้แต่คุณมีโอกาสจะได้เงินในการติดต่อธุรกรรม นะในช่วงของอาจจะ ปีหน้านี่มีโอกาสได้นะในช่วงครึ่งปีแรกก็ได้นะ แล้วก็ช่วงครึ่งปีหลังในเรื่องของการลงทุนการค้านะคะ ส่วนโชคลาภก็พอมีนะคะในปีหน้าเนี่ยของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยอันนี้มันก็แล้วแต่บุญนะแล้วแต่บุญคนเรื่องโชคลาภแบบฟุกๆเนี่ย นะ บางท่านอาจจะมีน้อยบางท่านอาจจะมีมากเนี่ย นะ บางท่านรอโอกาสเงินที่รอคอยการติดต่อธุรกรรมเงินทางธนาคารหรือ การกู้ยืมหรือเงินที่มีภาระต่อกันเนี่ย นะรอจังหวะดีๆแต่ว่าคุณก็มีโอกาสที่จะ ได้เงินในลักษณะของการทำธุรกรรมทางด้านการเงินการกู้ยืมหรืออะไรเนี่ยก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่นะคะในปีหน้าเนี่ยนะแต่คุณจะทุกข์ คิดมากนะอารมณ์อะหงุดหงิดนะ ไม่ได้ดั่งใจอยากให้มันประสบความสำเร็จเร็วๆจะได้ไม่ได้ก็อยากรู้ ต้องใจเย็นๆมีโอกาสอยู่นะคะมีโอกาส นะคะมีโอกาสอยู่เนี่ยแต่คุณเนี่ยค่อนข้างจะใจร้อน นะคะ คุณมีโอกาสได้นะคะอย่าพึ่งวู่วาม นะคะใจเย็นๆเพราะว่าชาววันอาทิตย์ค่อนข้างจะร้อนแรงเหมือนวันตัวเองนั่นแหละ คือมันชัดเจนน่ะมันจริงแบบโมโหโมโหอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นคนใจกว้างนะคนวันอาทิตย์นะ การลงทุนก็เหมือนกันกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงกล้าลงทุน เนี่ยมีโอกาสร่ำรวยในลักษณะของการลงทุนใหม่มีโอกาสนะ ถ้าตัดสินใจนะเพราะว่าชาววันอาทิตย์เป็นคนที่มองการไกล บางท่านอาจจะมองในการลงทุน ต่างประเทศหรือ นำเข้าส่งออกเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสได้ดีอยู่นะคะมีโอกาส ดีนะคะแต่คุณอย่าพึ่งวู่วามอย่ากังวลมากว่างั้นเถอะต้องให้มันเป็นตามสเต็ปนะ มีโอกาสถึงแม้ว่าจะมันก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วล่ะการทำงานอะไรไม่มีอะไรที่ไม่เหนื่อยหรอกแต่บางสิ่งบางอย่างที่ถูกยกเลิกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นด้วยตัวของคุณเองหรือด้วยระบบก็ตาม คุณต้องใจเย็นและนิ่งมีสตินะคะ ก็อย่างที่บอกไปจะเน้นงานเงินให้ส่วนในเรื่องของความรัก เหนื่อยหน่อยนะวันอาทิตย์เนี่ยเรื่องความรัก เนี่ยโดยเฉพาะคนที่อยู่มีแฟนอยู่ไกลเนี่ยนะ บางท่านอาจจะไกลถึงต่างประเทศเนี่ยนะมีเรื่อง ที่ต้องให้คิดให้เหนื่อยหน่อยให้เรื่องเจ็บปวดแม้กระทั่งเรื่องปัญหารักสามเศร้า ปัญหาสองบ้านเนี่ยก็ต้อง นะคะ แต่ก็มีโอกาสพูดคุยกันนะ มีโอกาสพูดคุยกันในบางท่านนี่มีโอกาสได้ออกบวชนะชาววันอาทิตย์เนี่ย หรืออาจจะมีสติมากขึ้นในการที่จะตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างนะกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น สำหรับชาววันอาทิตย์เนี่ย นะคะ อย่างไรก็ตามถือว่านะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอยู่ นะการเดินทางลืมบอกการเดินทางไปติดต่อธุรกรรมการเดินทางไปติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองคุณก็มีโอกาสสำเร็จอยู่นะคะแต่คุณต้องอย่าวู่วามได้เท่าไหร่ก็เอามาก่อนได้ดีกว่าไม่ได้ นะ นะคะ <laughs> ได้ดีกว่าไม่ได้ กำมาก่อน <laughs> นะ เป็นอย่างนั้นต้องใจเย็นด้วยนะคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะ มิตรภาพที่ดีในการที่จะช่วยเหลือสนับสนุนหรือหาทางออกที่ดีในการที่จะหาแหล่งเงินทุนหรือการเงินเนี่ยแม้กระทั่งรวมทั้งโชคเนี่ยบางครั้งอาจจะพูดกระโดดไปมาบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ สำหรับท่านสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านก็พอจะรู้แนวทางอยู่แล้วนะ บางทีมันเห็นตำแหน่งไหนมันลืมพูดนะก็ มาพูดก็ไม่ว่ากันนะคะ สุขภาพ มีโอกาสเตรียมเงินรักษาตัวเองเหมือนกันนะ ในบางท่านน่ะคนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ใช้เงินในการรักษา หรือบางท่านเนี่ยทำงานหรือเคร่งเครียดมากเกินไปคิดมาก ระวังเกี่ยวกับความเครียดความดัน ขึ้นเป็นอย่างนั้นระมัดระวังตัวเองนะคะในเรื่องของความดันเนี่ยนะอย่าประมาทกับชีวิตเวลามีอาการหรือปวดหัวอะไรมากๆไปหาหมอนะคะ ไปเช็คดูมันมีไหมความดัน บางทีอายุน้อยๆก็เป็นได้นะคะอย่าประมาทกับชีวิตนะเพราะว่า สถานการณ์มันเกิดความเครียดมากโดยเฉพาะชาววันอาทิตย์ในอารมณ์หงุดหงิดอยากพูดอยากเจรจา บางทียังจมปักอยู่กับเรื่องราวเดิมๆเรื่องอดีต เคยทำงานมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีเคยได้เงินมากมายก่ายกองเคยร่ำรวย แต่ตอนนี้มันรู้สึกอัตคัด มันไม่ใช่เป็นอยู่ที่ตัวเราคนเดียวนะคะ หลายๆคนเขาก็เจอภาวะต้องอยู่ให้ได้ต้องเข้มแข็ง นะคะชาววันอาทิตย์ต้องเข้มแข็งนะคะเพราะว่าจะมีสติมากขึ้นบางท่านเนี่ย สติไม่ไหวแล้วบางท่าน ขอถือศีลออกบวชก่อนแล้วค่อยมาตั้งหลักใหม่เนี่ย มันเป็นอย่างนั้นนะคะ มีโอกาสดีนะคะ มีโอกาส สถานการณ์ดีกว่าปีที่แล้วอยู่นะคะชาววันอาทิตย์อย่าไปกังวลมากนักนะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ย งานใหม่นะก็ต้องใจเย็นๆหายากหน่อยแต่ก็มีโอกาสได้แต่งานเก่าที่ทำต้องอดทนนะคุณมีโอกาสได้ตำแหน่งอยู่ แต่ก็เหนื่อยนะยิ่งสูงก็ยิ่งหนาว ความรับผิดชอบก็ยิ่งเยอะ นะคะเพราะบางทีในระบบบางอย่างก็รัดเข็มขัด นะบางทีบางท่านทำงานหลายอย่างทำงานสองด้านนะวิ่งงานนู่นงานนี่เนี่ย มันทำให้เหน็ดเหนื่อยต้องดูแลตัวเองนะคะ มามองทางด้านความรักอีกทีหนึ่งบางท่านก็มีโอกาสได้แต่งงานนะจะบอกให้ มันมีเข้ามาอยู่ แต่ปัญหาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางท่านก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นคอยติดตามรายละเอียดความรักโดยตรงนะคะจะมีการดูให้เป็นรายเดือนอีกครั้งหนึ่งอยู่นะคะ นะ แล้วก็คาดการณ์ปีความรักก็ทำให้แล้วนะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้เข้าไปเช็คก็เข้าไปเช็คได้นะคะ การตอบคำถามบางท่านอาจจะ ตอบช้าหน่อยนะคะ นะ เพราะว่าบางทีมันไม่เห็น <laughs> บางทีก็อาจจะมีเวลาก็เข้าไปตอบคอมเมนต์นะคะ เหนื่อยทั้งความรักเหนื่อยทั้งงานเหนื่อยทั้งธุรกิจนั่นแหละนะชาววันอาทิตย์ บางทีสถานการณ์บางท่านเบื่อหน่ายกับความเป็นอยู่ มีความวิตกกังวลนั่นแหละถึงบอกว่าอย่าเคร่งเครียดมากนักนะคะชาวอาทิตย์ต่อไปมันจะดีอยู่นะคะมันก็มีดีอ่ะแต่ดีมันก็มีดีมากๆด้วยนะชาวอาทิตย์แต่ว่าไอ้ไม่ดีก็คือคุณอาจจะควบคุมอารมณ์คุณไม่ได้คุณวิตกกังวลมากเกินไปมันเตรียมอะไรไว้หลายๆอย่างแล้วมันรู้สึกมันรอรอรอเนี่ยบางท่านทำงานเยอะเกินไปหลายๆด้านหลายๆทางเนี่ย แต่ว่าบทสรุปก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีอยู่นะคะ อย่าไปกังวลมันจะบั่นทอนสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะบางท่านอาจจะหนักในเรื่องของความรักด้วยส่วนหนึ่ง นะปัญหารักสามเศร้าปัญหา ความรักมีปัญหาเหนื่อย สองบ้านอะไรประมาณนี้ นะคะแต่ที่ลงทุนใหม่มีโอกาสดี นะเนี่ยอย่างที่บอกบางครั้งก็พูดกระโดดไปกระโดดมาบ้าง นะคะโอเคนะคะสำหรับการดูสถานการณ์ดวงทั่วไปของคนที่เกิดวันอาทิตย์ นะคะ ถือว่าก็นะเหนื่อยเหนื่อยมากๆควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ การติดต่อการเงินก็มีโอกาสได้แต่ต้องใจเย็นๆคุณจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นะคะเรื่องการติดต่อเงินเงินทองทองถึงแม้จะลำบากหน่อยแต่ก็มีโอกาสเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ถ้ามองในลักษณะของโชคลาภคุณก็มีโอกาสได้โชคอยู่นะ โชคเหรียญหนึ่งเนี่ยเข้ามาเนี่ย ไพ่เหรียญหนึ่งเข้ามาเนี่ยมีเข้ามาของชาววันอาทิตย์ก็แสดงว่ามีโชคเข้ามาอยู่ แต่ว่าการมีโชคก็แล้วแต่บุญอย่างที่บอกบุญแต่ละคนทำมาไม่เหมือนกันทำมาไม่เท่ากัน สะสมบุญไปซะ มันคนที่คิดว่าจะมีมันก็จะมีเราคิดว่าเราต้องได้เราก็ได้ อย่าท้อนะคะชีวิตคนเราอย่าท้อโดยเฉพาะพลังชีวิตของชาววันอาทิตย์นี่แกร่งมากนะ แตกต่างจาก วันอื่นโดยเฉพาะเรื่อง การประสบความสำเร็จเนี่ย จะสูงนะชาววันอาทิตย์เพราะเป็นคนที่ชัดเจนจริงใจใจกว้างกล้าเสี่ยงกล้าได้กล้าเสียแล้วก็เป็นผู้นำที่ดีด้วยนะคะชาววันอาทิตย์นี่มีโอกาสร่ำรวยเพราะว่าเป็นคนที่มองการไกลกล้าตัดสินใจ เป็นอย่างนั้นนะคะชาววันอาทิตย์ความรักก็อย่างที่บอกคนไหนที่ มีรักที่ไหนมีทุกข์ที่นั่นโดยเฉพาะสองบ้านเนี่ยนะปัญหาต่างๆมันก็เกิดขึ้นได้ นะคะ บางท่านอาจจะเจอไม่ใจดีนะปีหน้าเนี่ยนะมันมีแนวโน้มนะแล้วก็สุขภาพก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ บางทีเงินหามาก็ต้องรักษาตัวเองเนี่ยเป็นอย่างนั้นเก็บอดออมประหยัดนะปีหน้าชาววันอาทิตย์เนี่ยบอกได้เลย จะว่าขี้เหนียวก็ว่าไปเถอะฉันยอม <laughs> นะคะเป็นอย่างนั้นนะ ขี้เหนียวก็ยอมละใครจะว่าฉันขี้เหนียวประหยัดเกินไปฉันก็ยอมละปีหน้าในเช้าวันอาทิตย์นะคะ โอเคนะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะ เหมือนเดิมคนที่ชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อ จะได้ มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ